ผมเล่นมา6 ชั่วโมงครับพี่ ผมเล่นมาแค่6 ชั่วโมงเองครับพี่ ดูดิ ผมเล่นมาแค่6 ชั่วโมงครับพี่ มีปีกอยู่นะ ปีกแต่ปีกอยู่ในกล่องอ่ะ ผมเล่นมาแค่6 ชั่วโมงนะครับพี่ แต่ก็มั่นใจอยู่ว่าดาบผมก็ดีระดับหนึ่งอ่ะตอนเนี้ย
พี่ขอปิดเซิร์ฟนะเดี๋ยวน้องตามทัน
ฮะ ใช่หรอ นี่ตัวจริงปะเนี่ย ไม่น่าใช่ตัวจริงหรอก พี่ขอปิดเติมนะเดี๋ยวน้องตามทันไม่ได้ครับ ไม่ทำ quest หรอครับได้ตังค์เยอะ เดี๋ยวค่อยทำแล้วกันนะครับผม พวก mending ที่ขุดผมมีนะ ที่ขุดผมมี mending อยู่อะเดี๋ยวมันก็โกงอยู่นะที่ขุดนะ เหลืออะไรวะ ขวานเหรอ ธนูเหรอ ผมว่าเอาแค่นี้ก่อนดีกว่า เดี๋ยวค่อยมาอัปเกรดใหม่ รอชุดเกราะดีกว่าวะ รอชุดเกราะก่อน ต้องไปขุดทรายวะ ทำของเพชรไปเลย ต้องไปขุดทรายมาทำ TNT ชุดจะพังไหม น่าจะยากอยู่นะ เดี๋ยวค่อยมา หา netherite เวอร์ๆกัน ต้องทำชุดเกราะ mending วะเนาะใช่ไหม เดี๋ยวผมค่อยไปหาแล้วกันนะชุดเกราะ mending แต่ว่าใส่ไปก่อนน่าจะไม่พังง่ายๆนี่หรอก ตอนพังง่ายขนาดนั้นก็แบบเวอร์เกิน เนาะ ถ้าแม่งพังง่ายขนาดนั้นแม่งมันเวอร์เกินอ่ะ ครับ TNT ได้4 ลูกว่ะได้อยู่มั้ง มาผมว่าได้อยู่ว่ะ ต้องมีไฟแช็กด้วยว่ะ ต้องมีไฟแช็ก ต้องหาไฟแช็กต้องหา gravel gravel อยู่ไหน gravel เฮ้ยมันมาออกล่าผมอีกแล้วว่ะ เฮ้ยทำไมยิงไม่โดน โอเค เล่น6 ชั่วโมงของน้ำใช่หรอ นิดหน่อยไปนิดหน่อยไปผ่านไปคนดูนิดหน่อยไปผ่าน ผมจะไปทำอุปกรณ์อันนี้เพิ่มละ ดาบผมว่าดาบผมก็พอใช้ได้อยู่ตอนนี้ ไม่งั้นก็ต้องตีสมุดแล้วอะ ตีสมุดเอามันจะได้แบบไม่ค่อยแพงมากมั้ง ไม่รู้นะไม่มั่นใจ ไปเลยนะ ผมไปเลยนะทุกคนดู น่าจะพอปะ ผมคิดว่าพอว่ะปะ ไปนะ let's go นะ let's go นะ let's go นะครับคนดูตี 1แล้วเนี่ย let's go นะ Let's go นะ Let's go นะโล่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 นี่ไงโล่ เอาเลยนะไปเลยนะ ถ้า Warden ยังโอ้โหใจเย็นครับน้อง Warden ไม่ไหวจริง ไป เฮ้ยนี่คืออะไรอ่ะเขาได้อะไรแล้วน่ะ มีตังค์ไหมมีครับมีอยู่พอดีเลย ลงถ้ำเดิมเลยเนี่ย โอ้ย ของพร้อมอยู่นะ เฮ้ยผมเอามาหมดกล่องไงวะผลแก้ผมเอามาหมดทั้งกล่องอย่างวะ แต่ไม่ทันแล้วล่ะตอนเนี้ย เชี่ย ทำไมมีแต่ลาวาวะ ทำเตียงก่อน โอ้โห มีไหมไม่มีใช่ไหม ไม่มีว่ะทำไมมีแต่ลาวาวะตรงเนี้ย ครั้งก่อนไปลึกเกินใช่ไหมครั้งก่อนไปลึกเกินใช่ไหม มันไม่ควรให้มันถึง bedrock ใช่ไหม obsidian bedrock อะไรนั่นน่ะ bedrock ไม่ควรให้ถึง bedrock หรือว่า obsi หรือว่า netherite ทุกคนช่วยผมดูด้วยเด้อ netherite อ่ะเผื่อผมเจอแล้วแบบตาผมทั่วอะไรเงี้ย ยิ่งตาไม่ดีอยู่ ตาผมยิ่งไม่ดีอยู่เด้ กด E พูดว่าผมเล่นมา6 ชั่วโมง ผมเล่นมา6 ชั่วโมงครับพี่ผมเล่นมาแค่6 ชั่วโมงเองครับพี่ดูดิ ผมเล่นมาแค่6 ชั่วโมงครับพี่มีปีกอยู่นะปีกแต่ปีกอยู่ในกล่องอ่ะผมเล่นมาแค่6 ชั่วโมงนะครับพี่ นะผมเล่นมาแค่ปีกอยู่ในปีกอยู่ในหีบสมบัติอ่ะ ทำไมวะ คืออะไรอ่ะ อย่างขิง นิดหน่อยไปผ่านครับนิดหน่อยไปผ่าน นิดหน่อยไปผ่านครับนิดหน่อยไปผ่าน อุ้ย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  มีไหมเนี่ย ไม่มีเลยหรอไม่มีเลยหรอ พวกนี้ตาขอ อุ้ยเกือบพรุ่งนี้ตาขอตรวจสอบนะได้หรอได้ครับได้ครับตรวจสอบได้เลยนะครับผม อุ้ยอุ้ยมาเว้ยมาเว้ย อุ้ยทำไมช่วงนี้ไม่ค่อยเจออะไรเลยวะ มันมีอยู่จริงป่ะวะเนี่ย Netherite เนี่ย พักหลังๆมาเริ่มหายนะ โอ้พักหลังมามันเริ่มหายแล้วเนี่ย Netherite เนี่ย พักหลังๆมาเริ่มหายแล้วนะเนี่ย ชึบ ไปเว้ยไปเว้ยไปเว้ย ชึบ ทุกคนผมจะเจอไหมผมไม่ทำไมไม่เจอเลยวะ พักหลังมานี่ไม่เจอเลยวะ
Y14 ไอสัตว์สกูเมนไม่อ่านกูต้องเสียตังมาบอกมึงเนี่ยไอขอทาน
เฮ้ยเนี่ยผมรู้ว่า Y14 อ่ะแต่ผมกด F3 ดูไม่ได้เนี่ยเห็นไหมเนี่ย ผมไม่รู้ว่าผม UY อะไรเนี่ยตอนเนี้ย ผมไม่รู้ว่าผม UY อะไรตอนเนี้ย รู้แล้วว่า Y14 อ่ะ ขอโทษครับพี่ก็ดูผมเกิน ผมเนี่ยผมกด F3 ดูเนี่ยเห็นไหมเนี่ยมันไม่มีขึ้นให้เนี่ย ตรงเนี้ยข้างบนน่ะ มันบังอ่ะ resource pack มันบังอ่ะ เอารุ่นมารวยให้ผมหน่อยก็ได้เอารุ่นมารวยผมหน่อยได้ไหมล่ะพี่ชาย เออนิดหน่อยไปผ่านเว้ย นิดหน่อยไปผ่านนะพี่ อุ้ยนี่ไง พี่กูพิมพ์ด่ากูทีกูเจอเลย อุ้ย ทำไมขุดได้สองอันเลยอ่ะ ผมมี fortune เหรอ อ๋อมันเกี่ยวด้วยเหรอ fortune มันขุดได้มันขุดได้อันนี้เหรอ มันเกี่ยวใช่ไหม fortune
เล่นเซิร์ฟ VIP หรอครับกับพี่มาลีหรอครับแล้วพี่มาลีจะร้องไห้ไหมเนี่ยครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ ไม่ร้องครับ อุ้ย อุ้ย ที่ขุดดีเกินอ่ะเมื่อกี้นะ นี่ไงมันได้2อันเลย เอ็กเลวะนี่เอ็กเลวะนี่เอ็กเลวะนี่ สวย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 เว้ยสวยเว้ย ว่าตรงนี้แหล่งเลยตรงนี้แหล่งขุมทรัพย์เลย ขุมทรัพย์เลยตรงนี้ขุมทรัพย์เลย โอ้ขุมทรัพย์เลยตรงนี้ขุมทรัพย์เลย ตรงนี้คือแบบขุมทรัพย์จัด
เนื้อที่สร้างได้แล้วนะครับออกมาเอาด้วยครับพี่
โอเคครับเดี๋ยวผมค่อยไปเอานะ อุ้ยขุมทรัพย์จัดขุมทรัพย์จัด ขุมทรัพย์จัดขุมทรัพย์จัดอุ้ยไม่ใช่ไม่ใช่อุ้ยดีใจดีใจไปหน่อยนึง ไม่ใช่ว่ะไม่ใช่ว่ะ ดีใจเกินเบอร์ไปหน่อยโทษทีครับคนดู ผมอินไปหน่อยนึงว่ะ ปุ๊บ มีไหม ไม่มีว่ะ ตรงนี้ไม่มีแล้วว่ะ เราไปฝั่งหนูบ้างดิ เราไปฝั่งนี้บ้างดีวะ เอาตรงนี้มันทางเดิมนี่ ตรวจสอบด่วน ตรวจสอบด่วนนะ โอ้ตรงนี้มันซ้ำแล้วอ่ะ แต่ก็มีสิทธิ์ได้อยู่นะเพื่อผมมันขุดไม่ลึกพอ จะลองบึ้มตรงนี้ดีไหม ลองดีไหมลองดีไหม ทันพี่แมรีวันไหนครับที่คิดว่าไม่รู้อ่ะผมไม่รู้ว่าของเขาอยู่ตรงไหนแล้วตอนนี้ ผมก็เล่นของผมไปชิวๆอ่ะ เล่นชิวๆอ่ะวันเนี้ย อ๋อมันเริ่มต่ำแล้วตรงนี้เริ่มต่ำแล้วเริ่มไม่ได้แล้วตรงนี้เริ่มต่ำ ผมเรียนมาเยอะด้วยคนดูบอกว่าเริ่มต่ำมันจะเริ่มไม่ได้ ต้องขึ้นหน่อยต้องขึ้นหน่อย ขึ้นหน่อยครับขึ้นหน่อย ลอง pickaxe พัง pickaxe ผมมันมีเขาเรียกว่าอะไร mending อ่ะผมต้องขุดเอาเวลบ่อยๆอ่ะ ไหนปะ มันจะแบบ refresh ให้ใหม่อ่ะ แต่ว่าก็ต้องก็ขุดเวลบ่อยๆอ่ะ ขุดเล่นมากก็ไม่ได้ ต้องมีสตินิดนึงอ่ะต้องรอบคอบอ่ะการจะทำอะไรอ่ะ เราต้องรอบคอบไง มีไหม ไม่มีเลยเหรอ ถามจริง อาจจะมีตรงนี้ก็ได้ผมคิดว่านะ เนี่ยตรงนี้เผื่อๆมี รอดูเลยผมให้ไม่ห่างจากนี้มาก ผมให้ไม่ห่างจากนี้มากเลยกัน เฮ้ยมีปะเนี่ยไม่มีหรอ นรกเสียงแม่งโคตรน่ากลัวเอาจริงปะ คนดูจะถึง 2,000 ไหมวะคนดูคิดว่าจะถึง 2,000 ไหมวะคนดู อุ้ยอุ้ยตรงนี้มีแหล่งเลเวล กับพี่มารี enchant ตันแล้วหรอ ผมไม่น่าจะไหวว่ะวันนี้ enchant น่าจะแบบวันนี้ผมรีบขึ้น enchant ไปหน่อยนึง แต่ก็มั่นใจอยู่ว่าดาบผมก็ดีระดับหนึ่งอะตอนเนี้ย
พี่ขอปิดเซิร์ฟนะเดี๋ยวน้องตามทัน
ฮะ ใช่หรอนี่ตัวจริงปะเนี่ยไม่น่าใช่ตัวจริงหรอก พี่ขอปิดเฟิร์มนะเดี๋ยวน้องตามทันไม่ได้ครับ มันผสมกันได้มันไม่ได้หรอ เฮ้ย เฮ้ยมันจะไม่มีจริงดิแถวเนี้ย เอาดี เอาดีทุกคน ต่ำไปใช่หรอเอาผมขุดสูงกว่านี้อ่ะ
สตรีมเปิดกล้องโกดนะครับไม่ต้องมาโด500เปิดกล้องอยู่ได้ฟิลดี
เฮ้ย สวัสดีครับ ตรงนี้จะมีไหม หรือว่ามันหมดฤดูกาลมันแล้ววะมันมีฤดูกาลไอ้นี่ไหม ว่าตรงเนี้ยเริ่มดวงกุดแล้วเริ่มไม่ใช่แล้วผมว่าเรากลับไปทางเดิมแล้วดีกว่าวะ ผมว่าเรา